เอาละครับไปดูเหตุการณ์กันบ้างนะครับข่าวเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวัยรุ่นก่อเหตุควงมีดสปาต้าเลยจังหวะนะซิ่งขี่รถเครื่องลายควันรถพ่วงข้างเสียหลักชนรั้วบ้านนะครับป่าสามเณรเจ็บสองรูปนะโอ้นี่ขาดเป็นอริเก่าของเด็กวัดนะครับเด็กวัดรบกันนะ
อืม ค่ะ
โดยวันเย็นของในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุว่าพยายามทำร้ายร่างกาย คนขี่รถเครื่องพ่วงข้างนะครับแล้วก็โดยที่ให้พยายามหนีแต่ว่ารถเนี่ยเสียหลักไปชนรั้วนะ เป็นเหตุให้สามเณรวัดนามรบสองรูปกับได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดบนถนนนาปาตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนะครับ จากการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าสามเณรและก็เด็กวัดรวมสามคนนะครับน้องเณรนะได้รับบาดเจ็บตามร่างกายครับเจ้าหน้าที่มูลที่ใต้เต็กตึงครับก็นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครนครศรีธรรมราชนะครับ
อืม
โดยหนึ่งในสามเณรได้รับบาดเจ็บแค่นักนะครับนอกจากนี้ที่เกิดเหตุยังพบรถเครื่องพ่วงข้างโอ้โหเหมือนเราเห็นในภาพนะครับน่าไปชนอยู่กับ รั้วบ้านริมถนนนะครับก็ถ่ายภาพไปเป็นหลักฐานนั่นเองครับ
ทีนี้ก็ไปถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และชาวบ้านก็เล่าพันนีค่ะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือมีนายเอเป็นนามสมุตินะนายเอเป็นแดกวัดค่ะขับรถเครื่องพ่วงข้างโดยมีสามเณรซ่องรูปของวัดนำรอบเนี่ยนังมากันพอมาถึงที่เกิดเหตุค่ะก็มีวัยรุ่นอีกสองคนที่ว่าขี่รถเครื่องมาจากนั้นคนที่ว่านังซ้อนท้ายรถเครื่องเนี่ยชักอาวุธมีสปาต้าค่ะว่างจะลายยิกและทำร้ายนายเอค่ะทีนี้นายเอตกใจค่ะแรงเครื่องรถเครื่องนี่แหละค่ะนี่ไปนะแต่ว่าเสียหลักค่ะลุดโค้งชนรั้วบ้านริมถนนเนี่ยค่ะทีนี้ทางซ้ำมันเน่แล้วก็แดกวัดก็กระเด็นนะนะพลัดลงไปในพื้นที่ได้ได้รับบาดเจ็บมันที่ได้บอกไปค่ะส่วนสาเหตุและก็ผู้ก่อเหตุตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะโดยผู้เอ่อผู้สอบสวนคนเจ็บทั้งสามคนนี้และรวมถึงน้องเนนกันเบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นอริกับแดกวัดค่ะจะทำร้ายแดกวัดนี่แหละแต่พอดีว่ามีน้องเนนซ่องซ่องรูปใช่ไหมเออหนังมากันก็เลยเจ็บไปด้วยเลยนะคะ
อืม อืม อืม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  อืม ครับ นั่งมากันนะครับนะ อ่านี่จริงๆถ้าจับคนร้ายได้คนร้ายอาจจะแวะขี่รถตามเพื่อจะถวายก็ได้นะ
เราต้องถวายมีสปาต้าบันนั้น
<laughs> นะครับแต่นี่เสียรักของจริงเลยนะครับลักรัวเสียไปตรงตามลักนะ
<laughs> อืม